จากคลิปที่แล้วเราไปจ่ายตลาดงบห้าร้อยเดี๋ยวเจ๊จะมาสอนวิธีเก็บรักษาให้นะคะเราต้องเอาหมูไก่เนื้อเนี่ยของสดเนี่ยล้างน้ำก่อนนะคะ แต่พวกผักสดเจ๊จะไม่ได้ล้างนะคะกลัวเดี๋ยวมันจะเน่า
อ๋อก็มีกระดาษซับด้วย
ซับไว้ซับน้ำ ก็จะแบ่งสำหรับต่อมื้อหนึ่งการบริโภคโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ต่อน้ำหนักสมมติว่าสักหกสิบกิโลประมาณสักหนึ่งขีดเราหั่นแบ่งไว้เลยไก่เนี่ยถ้าเราจะแมทแบ่งเอาไว้มาทำอะไรได้มื้อหนึ่งถ้าเป็นสัดส่วนของเนื้อเราก็จะมีแล้วเจ็ดชิ้นอันนี้นะคะเราก็จะเก็บเท่ากับเราก็จะได้หนึ่งเซตละไปก็เก็บผักนะคะปลาทูเราไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้าเราไม่แยกออกนะคะผักก็เอากระดาษรองไว้สำหรับผักไม่รู้ว่าคนอื่นจะมีสูตรเก็บรักษายังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะคะถ้าสำหรับเจ๊เจ๊จะยังไม่ล้างเข้านะคะเพราะว่าซับน้ำยังไงก็กลัวจะไม่หมดอีกอย่างหนึ่งนะคะคือตามตลาดสดอาจจะมีเชื้อโรคเราก็เอาไปล้างนะด่างทับทิมก่อนแล้วก็ผึ่งแห้งในตะกร้าแล้วค่อยมาเก็บอันนั้นก็อีกวิธีหนึ่งนะคะแตงกวา ของนะควรจะจัดแบบนี้นะคะเพราะว่าจะได้หยิบใช้สะดวกสามอย่างนี้เราจะไม่ไว้ในตู้เย็นเพราะถ้าไว้เขาจะงอกนะถ้ามันงอกตรงหัวนี่เขาก็จะรีบลงงอกจากหัวหอมมันคงจะกลายเป็นต้นฝรั่งไม่ได้แล้วนะ
ไม่บอกเขายังว่าเป็นต้นหอม
ต้นหอมอ๋ออันนี้ใส่ถุงไว้แล้วก็ปิดปากเขาไว้นะคะอันนี้หั่นไว้ไม่หั่นทั้งหมดนะคะ
แล้วเป็นผักใหญ่ๆแบบนี้ทำยังไงล่ะคะ
มาจากตลาดแล้วเราก็แต่งไว้เอาพวกใบเสียๆออกนะคะแล้วก็ปิดปากให้แน่นไว้อันเนี้ยเราจะไว้กล่องแบบนี้เพราะว่าจะของที่มีกลิ่นพริกเนี่ยก่อนจะเข้าตู้เย็นควรจะเด็ดก้านออกไม่งั้นก้านจะพาเน่าถ้านานเป็นเดือนเราควรจะคั้นน้ำแช่ฟิตเอาไว้มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ